ครับสวัสดีครับ ผมอรรถดา คอมันตร์ครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊คครับทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นนักสะสมด้วยนะฮะ ก็เปิดแกลเลอรี่ที่ River City ที่นี่นะครับ ภาพคนครับ รูปถ่ายครับ wet plate ครับ ฟิล์มครับ ขาวดำครับ ตั้งใจโพสต์ครับ บ้านเรือนให้มากไปกว่านี้ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะเน้นยิ่งเป็นคนไทยเนี่ยยิ่งเน้นผัดถ่ายภาพคน ศิลปะครับ cabinet ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มสะสมเลยตั้งแต่เด็กเลยนะฮะก็สะสมของชิ้นเล็กๆน้อยๆมาแต่ก็จะเป็นของโบราณ อย่างเช่นเหรียญสแตมป์สมัยรัชกาลที่ห้ามาก่อนนะฮะแล้วก็เรื่องรถคลาสสิกเรื่องเฟอร์นิเจอร์โบราณแล้วก็รูปถ่ายโบราณอาวุธโบราณหลากหลายครับปัจจุบันก็ที่ชอบมากๆก็คงจะเป็นเรื่องภาพถ่ายโบราณอาวุธโบราณแล้วก็เฟอร์นิเจอร์โบราณครับ คือการสะสมภาพเนี่ยหรือสะสมของเก่าเนี่ยข้อดีอีกอย่างก็คือเรามีเพื่อนเป็นนักสะสมด้วยนะฮะนอกจากคนไทยแล้วเป็นคนต่างชาติด้วย หลายๆภาพเนี่ยที่คุณภาพดีๆมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจากยุโรปได้มาจากต่างประเทศ เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าเรื่องสภาพภูมิอากาศที่เขาพอเหมาะมากกว่าบ้านเรานะฮะบ้านเราก็มีรูปถ่ายหลงเหลืออยู่ พอสมควรอาจจะไม่เยอะแต่ว่าสภาพเนี่ยมักจะไม่ค่อยดี ส่วนวิธีการได้มาเนี่ยก็คือได้มาโอเคสมมุติเรามีเพื่อนเป็นคนต่างชาติเนี่ยเวลาเขามีการประมูลเนี่ยเขาก็จะส่งข่าวให้เราทราบในเมืองไทยเนี่ยบางทีพวก dealer นะที่เขาได้ของมาแม้ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยบางทีเขารู้ว่าเราสะสมชอบอะไรเนี่ยเขาก็จะส่งข่าวให้เราทราบบางสิ่งบางอย่างก็ได้มาด้วยความบังเอิญเพราะว่านักสะสมชาวต่างชาติเนี่ยบางทีพอเป็นรูปขุนนางเนี่ยเขาจะไม่รู้ละบางทีเนี่ยเขาบอกเขาแถมมาแถมมาให้เราเพราะว่าเขาไม่เอาปรากฏว่าเป็นญาติของเราเงี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของความบังเอิญเรารู้สึกเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งครับ ประสบการณ์นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีความคาดหวังกับการได้พบภาพเก่าในประเทศต่างๆที่ไปเที่ยวนะครับคือภาพเก่าในต่างประเทศเนี่ยมักจะอยู่ในหมวดเดียวกับเรื่องของเขาขายแผนที่โบราณหนังสือโบราณก็มีโอกาสได้ไปเจอบ้างนะฮะภาพถ่ายของไทยเนี่ยมักจะตกอยู่ในมือคนต่างชาติเป็นของที่มีมูลค่าสูงในวงการนักสะสมภาพถ่าย การดูแลรักษาเนี่ยของแต่ละชนิดเนี่ยก็มีการดูแลรักษาต่างกันนะครับเอออย่างเช่นภาพถ่ายโบราณเนี่ยต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าเป็นของค่อนข้างบอบบางคือภาพถ่ายเนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟกับสภาพภูมิอากาศทั้งอุณหภูมิความชื้นแสงแดดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เพื่อจะยืดอายุของสะสมเหล่านี้ให้อยู่ได้นานที่สุดครับ ภาพที่ชอบที่สุดเนี่ยก็เป็นภาพด้านหลังนะครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับทรงบัลลังก์นะฮะภาพนี้เนี่ยก็นอกจากจะเป็นภาพที่มีความโดดเด่นสง่างามแล้วแล้วก็ยังมีความคมชัดอยู่ในคุณภาพที่ดีนะฮะแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยคือโทมัสน็อกเป็นกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทยสมัยรัชกาลที่ห้าพอโทมัสน็อกกลับประเทศอังกฤษได้นำภาพนี้ไปด้วยแล้วก็ได้เอาไปจัดแสดงในงาน Exhibition ครั้งหนึ่งในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาเป็นร้อยปีก็มีการประมูลภาพนี้ออกมาแล้วก็เป็นที่น่ายินดีที่ภาพนี้ได้กลับมาสู่เมืองไทยอีกครั้ง การถ่ายภาพเนี่ยเป็นศาสตร์สองแขนงคู่กันนะครับมีทั้งศิลปะแล้วก็มีทั้งวิทยาศาสตร์คือจริงๆแล้วเนี่ยคงเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นำเพราะว่าการค้นพบการถ่ายภาพเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยจากการที่เราไม่เคยเห็นภาพถ่ายจริงมาก่อนเลยเริ่มจากการเห็นภาพเขียนภาพพิมพ์มาก่อนการถ่ายภาพสมัยนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบของศิลปะนะฮะมีความรู้ทางด้านเรื่องศิลปะถ่ายเสร็จแล้วต้องเอามาล้างอย่างไรเนี่ยฮะมันมันเป็นการผสมผสานทั้งสองศาสตร์เข้าด้วยกันครับ ช่างภาพสมัยโบราณเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมาจากเมืองนอกนะฮะเพราะว่าคนคิดค้นเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก็เป็นระบบดาแกโรไทป์มาก่อนนะครับก็เป็นคนฝรั่งเศสเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นวิวัฒนาการเป็นวิทยาการที่เขาต้องเรียนรู้นะฮะเรื่องของการเปิดกล้องการจัดแสงการล้างแล้วเขาก็มาถ่ายทอดให้กับคนไทยยุคแรกๆสมัยนั้นกว่าคนไทยจะถ่ายเป็นได้นี่ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรก็จะไม่เหมือนณปัจจุบันนี้ซึ่งจะถ่ายรูปง่ายมาก ภาพถ่ายโบราณเนี่ยถือว่าเป็นเป็นหลักฐานสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความสำคัญมากเพราะว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยเราสามารถเรียนรู้จากภาพได้เป็นร้อยเป็นพันเรื่องบางทีเนี่ยอ่านหนังสือไปเนี่ยไม่เห็นภาพเราก็จะนึกไม่ออกว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรนะฮะแล้วภาพถ่ายโบราณที่เพิ่งค้นพบเนี่ยสามารถจะแก้ไขประวัติศาสตร์หลายๆอันที่ผ่านมาเนี่ยให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าภาพถ่ายเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของประวัติศาสตร์อย่างภาพถ่ายเนี่ยก็สามารถจะนำมาต่อยอดในเรื่องของการเผยแพร่นะฮะให้กับคนรุ่นหลังได้นะครับจากการทำหนังสือนะฮะการจัดนิทรรศการหรือว่าเอามาเป็นองค์ความรู้ในเรื่องของการบูรณะอาคารโบราณต่างๆเราจะสามารถจะเรียนรู้จากของเดิมได้เนี่ยจากภาพถ่ายเก่านะครับ สมัยก่อนเนี่ยการถ่ายภาพเนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่าจะได้ภาพภาพหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยต้องรอเวลาเปิดหน้ากล้องเป็น สิบ สิบ นาทีกว่าจะถ่ายได้แล้วถ่ายออกมาแล้วเนี่ยล้างแล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยคือการถ่ายภาพมันเป็นอะไรที่ทุกคนทำเองได้หมดแต่ว่าถ่ายภาพเนี่ยยังไงผมก็คิดว่ามันก็เป็นงานศิลปะจะเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบันก็เป็นงานศิลปะอยู่แต่แค่ว่ากระบวนการเนี่ยที่ว่าจากยากมาทำให้ง่ายขึ้นก็มันก็แค่นั้นเองครับ ก็การสะสมภาพเก่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่านักสะสมมือใหม่ที่อยากจะเริ่มสะสมเนี่ยก็อยากจะให้ศึกษาหาความรู้ก่อนเพราะว่าแต่ละยุคเนี่ยกระดาษอัดภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะหรือว่าห้องภาพหรือสตูดิโอเนี่ยก็จะมียุคแต่ละยุคแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดเราอยากจะสะสมภาพให้ตรงยุคเนี่ยเราก็ต้องศึกษาว่าสตูดิโอห้องภาพนี้เข้ามาในยุคไหนถึงไหนเพราะว่าภาพหลายๆภาพเนี่ยมันสามารถจะมีการอัดซ้ำได้นะฮะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับอันที่สองหลังจากได้ภาพมาแล้วเนี่ยจะได้ภาพแพงหรือภาพถูกก็ตามเนี่ยก็คือเราจะรักษาภาพเหล่านี้ได้ยังไงให้มันคงทนและให้อยู่กับเราได้นานที่สุดนะครับมันก็มีวิธีรักษาอยู่หลายวิธีอยู่นะครับนิทรรศการนี้นะครับเป็นความตั้งใจนะครับของผมแล้วก็ของวิทย์แล้วก็ต้องขอบคุณทางทีมงาน River City ทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะว่าการจัดนิทรรศการภาพถ่ายเนี่ยเท่าที่จำได้ก็คือว่าการเอาภาพถ่ายจริงมาเนี่ยผมว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีหรือว่าอาจจะเป็นรอบร้อยปีที่มีภาพเยอะขนาดนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้มาชมทุกท่านเนี่ยได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะฮะและก็เห็นภาพถ่าย original แล้วก็ภาพถ่ายเหล่านี้ก็จะเป็นมรดกของความทรงจำนะครับของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับประเทศสยามนะครับ